โยนาคาสุปันนานัง โยนาคาสุปันนานัง นาคานังสัทธังสุตวา เทวานังสัทธังสุตวา สิริจันทรามหานาคราชา องค์ดำคำแสนสิริจันทราข้าพระบาทบูชาองค์นาคานาคารา กราบยอขึ้นบนทาข้าบูชานาคารา บูชาองค์ท่านมาลายอยืน ข้าบูชาท่านบูชายอยืน พื้นพิภพบรรจงธรณี ทั้งพื้นพิภพกันเมตตา อารี วาโยอัคคีธรณีคงคา องค์ดำคำแสนสิริจันทรา ฤทธิองค์นาคาพระบุญญาบารมี ฤทธิองค์นาคาพระบุญญาบารมี
นะโมเมืองบาดาลให้เราเนี่ย นะโมเมืองบาดาล นะโมเมืองบาดาล เพลงหากิน เพลงหากิน
หลายหลากมากมายนะครับ
บอกกูเนี่ยบ่ธรรมดาเด้
เบิ่งครับ เก็บแล้ว เดี๋ยวเขาไป
ไม่ไว้แม่
หยิบตัวไหนเบิกทรัพย์ หยิบตัวไหน
ขอสรรเสริญองค์นาคเทวา ข้าสรรเสริญองค์นาคเทวา องค์ดำสิริจันทรา องค์ดำสิริจันทราข้ามวลประชาบูชานพคุณกับสักการะ บรรทาเทิดทูนราชไทยแห่งบุญสิริจันทราราชไทยแห่งบุญสิริจันทราเอหิสังโฆ ปิโยนาคาเอหิสังโฆ ปิโยนาคา องค์เทวาสัพพาเศรษฐี องค์นาคาสัพพาเศรษฐีพระบารมีปกปักคุ้มครองบูชานาคไทยสำเร็จดังปองนาคดำเกิดของสิริจันทรานาคดำเกิดของสิริจันทรา
อันนี้กล้องใคร นี่บ่ได้ถ่ายกล้องไอ้เบาเอาออกรถ เจ๊ตู่คือลำงามแต่ว่าลำงามกว่าเจดำอยู่ เจดำเราหมุนอุ้มลุ่มอุ้มลุ่ม หมุนอุ้มลุ่ม
ไปอานัดแล้ว ความร้อนสูงมาจาก พอเลยบ่ โอ้ เขาเฮ็ดแบบนี้ติบัด แม่นแล้วเนาะบัดนี้
พันไว้ในยามนั้น เอาใส่น้ำแข็งมาพัน
พี่น้อง เอาไม้มาให้แน่เฒ่า
พี่น้องอีกแล้วเจ๊ พี่น้องดูดู พี่น้องหลายกระดอกกระเดียดแท้ดอกนี่แหม
แต่พี่น้อง
มันบ่ดัง
ก็เปิด
เปิดแหม
เปิดแล้วแหม โลโล บุญวาสนาบ่ฮอดไมค์ดอกเอ้ย
อ๋อ ว่าแต่
พี่น้อง ข้อยเห็นเลขอยู่ต้นไม้นั่นน่ะ ผู้เจ้าเห็นบ่
เห็นอยู่ไส เห็นอยู่ไส
ผู้ใด ผู้ใดอยู่ต้นไม้นั่นน่ะ อยู่ข้างปู่นั่นน่ะ
ตัวเป็นตัวใดล่ะเจ๊ตู่
เดี๋ยว เดี๋ยว ซุ่มเบิ่งกัน
เจ้าเห็นเป็นตัวใด
จัก จัก เดี๋ยว
ฤาษีเพิ่นออกมาลำไป
เก้า มันเก้า มันหก แต่ว่าข้อยว่าเห็นคักๆ
จักแล้วออกมาลำออกมาให้เลขไปจังซี่นะ
หลายตัว
แม่น
เจ๊ตู่ เจ้าไปสัมภาษณ์ปู่ฤาษีว่าออกมาลำบ่
ปู่
สดรถเจ๊
นิมนต์ลำให้เพิ่นจักบาทแหน่ เพิ่นว่าขอปู่ฤาษีลำแหน่ว่าซั่น
ไป ลองเลย สดๆ เลย
โอ้ย แบตหมด แบตหมด แบตหมด
โอ้ย ตายตาย เจ๊ตู่แบตข่อยแฮงเบิดอยู่ เจ้าอย่าซูมแฮงสิเบิด
พุ่นน่ะ สิว่าสิไปแล้วเด้อ